พามาดูไอเดียการทำเก้าอี้ใช้เองนะครับจากแผ่นไม้ลักษณะเป็นแผ่นไม้เขียงนะครับให้เราหาเหล็กขนาด3หุนมา4ท่อนนะครับจากนั้นเนี่ยหาตำแหน่ง4รูด้านหลังของตัวแผ่นไม้เขียงของเรานะครับหาดอกสว่านที่มีขนาดเล็กกว่าตัวเหล็กของเรานะครับแล้วก็เจาะรูที่ตัวแผ่นไม้ของเรานะรูเนี่ยเจาะให้มันเอียงๆนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็ตัวตอกตัวเหล็กนะครับเข้าไปในรูทั้ง4รู เมื่อตอกตัวเหล็กเข้าไปได้แล้วนะครับให้เราหาระยะที่เราต้องการจะทำความสูงของขาเก้าอี้เราครับของผมก็อยู่ประมาณสัก55เซนแล้วก็ดัดงอนะครับตัวเหล็กทั้งหมดเนี่ยให้มันมารวมกันตรงกลางด้านล่างนะครับทีนี้นะครับเราก็ทำการจัดเรียงนะครับ ตัวเหล็กทั้งหมดนะครับให้ได้ตำแหน่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันกระดกด้วยนะครับส่วนวิธีการยึดเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับใช้ตัวลวดผูกเหล็กมัดจุดต่างๆของมันเนี่ยให้ยึดติดกันครับซึ่งวิธีการนี้จะง่ายนะครับเราไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องยิงตะปูต่างๆเลยนะครับเราก็จะได้เป็นเก้าอี้ใช้งานออกมาลักษณะแบบนี้นะครับเป็นวิธีการทำง่ายๆนะครับดูเป็นไอเดีย